สวัสดีครับ กราบเรียนคณะกรรมการ ประเมินข้อตกลงในการพัฒนางานสำหรับข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาตำแหน่งครู วิทยาฐานะครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านร่องสมอ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขต 5 ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2565 รอบการประเมินระหว่างวันที่ 1 ตุลาคม 2564 ถึงวันที่ 30 กันยายน 2565 กับผมนายทรงฤทธิ์ สาสิมา ตำแหน่งครูวิทยาฐานะ ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านร่องสมอ รับผิดชอบการสอนในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 สอนทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ รับผิดชอบงานพิเศษคือ ครูการเงินและพัสดุ ประเด็นท้าทายในการ ทำข้อตกลงการพัฒนางาน ในสาระการเรียนรู้ในรายวิชาภาษาไทยในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 คือการพัฒนาทักษะการอ่านออกเขียนได้ และแจกลูกสะกดคำภาษาไทย โดยใช้บทเรียนการฝึกอ่านสะกดคำแจกลูก กับเทคนิคการสอนแบบ Active Learning ผลการพัฒนางาน นักเรียนในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 สามารถอ่านออกเขียนได้ ในระดับดี ใช้ภาษาไทยในการสื่อสารได้ ตรงตามตัวชี้วัดในสาระการเรียนรู้ภาษาไทย ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 สำหรับวันนี้ขอขอบพระคุณคณะกรรมการทุกท่าน ที่ให้เกียรติมาร่วมเป็นคณะกรรมการประเมินในวันนี้ ขอขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะหนูชื่อเด็กหญิงสุจิตาบัณฑิตวันนี้เราจะมาฝึกอ่านกันนะคะ เริ่มได้ค่ะ กออามอ อามาวะกำหออามอหามาวะหารออารอรามาวะรามออีมออิมมาวะอิมขออีมอขิมมาวะขิมยออีมอยิมมาวะยิมจออีมอจีมาวะจีลออีมอลิมมาวะลิมทออีมอทีมาวะทีบออึมอบึมมาวะบึมขออึมอขึมมาวะขึมฮออึมอหึมมาวะหึม ขอบคุณค่ะ สวมเสื้อสีสวย มานะชอบ ต่อยมวย มานีชวนมานะทำงาน มานะเก่งมักม่วนกวน มานีช่วยคนป่วย มานะนัดเจอมานี มานีถูกหนูกัดขา มานะทำกับดักหนู มานีทำกังหันลม มานะนับเงิน1,000
กราบเรียนท่านคณะกรรมการประเมินการพัฒนางานตามข้อตกลงสำหรับข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาตำแหน่งครูโรงเรียนบ้านร่องสมอสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขต 5 ประจำปีงบประมาณ 2565 รอบประเมินระหว่างวันที่ 1 ตุลาคม พ.ศ. 2564 ถึงวันที่ 30 กันยายน พ.ศ. 2565 ดิฉัน นางพนิดาสาสิมมา ตำแหน่งครู วิทยาฐานะครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านร่องสมอ ภาระงาน รับผิดชอบ การเรียนการสอนในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 งานพิเศษที่ได้รับมอบหมาย งานวิชาการของโรงเรียน การพัฒนางานตามข้อตกลงที่ได้ทำไว้กับทางโรงเรียนบ้านร่องสมอ ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2565 ในรายวิชาภาษาไทย ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ข้อตกลงในการพัฒนางาน ในหัวข้อประเด็นที่ท้าทาย การพัฒนาการอ่านการเขียน แจกลูกสะกดคำในภาษาไทย โดยใช้แบบฝึกสะกดคำแจกลูก และผ่านช่องสื่อการใช้อ่านสะกดคำแจกลูก ผ่านทางช่องทาง YouTube และการจัดการเรียนการสอนแบบ Active Learning ผลการพัฒนางานทำให้นักเรียนในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 สามารถอ่านออกเขียนได้ในระดับที่ดีเยี่ยมตามตัวชี้วัดในการเรียนการสอนในรายวิชาภาษาไทย ในวันนี้ขอขอบพระคุณท่านคณะกรรมการทุกท่านที่ให้เกียรติมาร่วมในการเป็นคณะกรรมการประเมินผลการพัฒนางานในวันนี้ขอขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงชันจิตชาย วันนี้เราจะมาอ่านกันนะคะ ออีอีกออากาอ่านว่าอีกาชออาชาลออีลีอ่านว่าชาลีมออีมีนออานาอ่านว่ามีนากออาจาปออาปาอ่านว่าจำปาปออีกิดออาดาอ่านว่าบิดา ชออาชานออีนีอ่านว่าชะนีพออูภูผออาผาอ่านว่าภูผาฝออาฝาชออีชีอ่านว่าฝาสีทออาทาสออีสีอ่านว่าทาสี ขอบคุณค่ะ อ่านเขียนสระ สระเอียอ่านว่าเอียสระอัวอ่านว่าอัว อ่านแจกลูกงอเอียเนียอ่านว่าเนียนอเอียเนียอ่านว่าเนียฟอเอียเฟียอ่านว่าเฟียมอเอียเมียอ่านว่าเมียยอเอียเลียอ่านว่าเยียลอเอียเลียอ่านว่าเลียวอเอียเวียอ่านว่าแถวเชือกกล้วยหมู่บ้านควานช้างวงกลมละกี่ทำทำใช้เมื่อข้าว
ผมนายธินพัฒน์สิมมาสุดตำแหน่งครูวิทยาฐานะชำนาญการพิเศษโรงเรียนบ้านร่องสมอสอนระดับชั้นประถมศึกษาชั้นปีที่ 5 งานอื่นที่ได้รับมอบหมาย 1. งานพัสดุ 2. งานสภานักเรียน 3. กิจกรรมพัฒนาผู้เรียนได้จัดทำข้อตกลงในการพัฒนางานวิชาภาษาไทยประเด็นท้าทาย เรื่องการพัฒนาทักษะการอ่านการเขียนชนิดของคำภาษาไทยโดยใช้บทเรียนคอมพิวเตอร์ช่วยสอน CAI ด้วยเทคนิคการสอนแบบ Active Learning ผลที่ได้รับ นักเรียนได้รู้ความหมายของชนิดของคำและความหมายของคำอ่านเขียนแต่ละชนิดของคำและแต่งประโยคของคำแต่ละชนิดได้ ขอบคุณครับ
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ สวัสดีค่ะคุณครู
สวัสดีครับ นะครับเช้าวันนี้คุณครูจะ พานักเรียนเรียนรู้เรื่องนะครับลักษณะคำนามนะครับ โดย คุณครูอุ้มนะครับอยู่ใน ทีวีของเรานะครับเราจะเรียนรู้กับครูอุ้มไปด้วยกันนะครับลักษณะคำนามเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวคุณครูให้ดู ใน สื่อ CAI นี้นะครับ แล้วท้ายชั่วโมงเราก็จะมาทำการแต่งประโยคทำใบงานและ เล่นเกมโดยใช้ เกมที่ พวกเราทำขึ้นเองนะครับสื่อการสอนเป็นผลงานนักเรียน ที่ทำขึ้นเองนะครับ ทุกคน ดูตามไปนะครับ
วิชาภาษาไทยกับคุณครูอุ้มวันนี้กลับมาเจอกันอีกครั้งนึงแล้วครูอุ้มเนี่ยนำความรู้ดีๆมีประโยชน์มาฝากเด็กๆป .5 อีกครั้งหนึ่งด้วยวันนี้รู้ไหมว่าครูอุ้มจะสอนเรื่องอะไรเอาแง้มลูกแง้มเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญมากนั่นก็คือเรื่องคำลักษณะนามคำลักษณะนามเนี่ยเคยได้ยินป่ะอยู่ในคำนามไงนอกจากเราจะเรียนสามยนามวิสามยนามสมุหนามอาการนามคำพวกนั้นเราก็เรียนผ่านไปแล้วแต่เรื่องนี้ออกสอบบ่อยครูอุ้มจึงแยกเรื่องนี้ออกมาสอนต่างหากนั่นก็คือคำลักษณะนามคำลักษณะนามก็คือเอาไว้บอกว่านามนั้นเนี่ยมันมีลักษณะอย่างไรเช่นดูตรงนี้ลูกเสื้อเป็นอะไร เสื้อเป็นอะไรเสื้อเป็นชิ้นป่ะเสื้อเป็นผลป่ะไม่ใช่ <laughs> เสื้อเป็นลูกป่ะไม่ใช่เนาะเสื้อเรียกเป็นตัวเนี่ยแหละคือลักษณะของนามเสื้อเรียกเป็นตัวประตูเรียกเป็นบานข้าวเรียกเป็นจานถ้าใส่ถ้วยก็ข้าวหนึ่งถ้วยถ้า